กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ขึ้นสามปี
อย่าพาเบื่อพาหน่ายแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อมื้อนี้ก็ได้มาบ้านบ่าวไต่แล้วพี่น้อง
ล่าสุดขึ้น
แดดแดดพี่น้องเอ้ย
นี่แต่ขึ้นสี่ แล้วเขาจับ
สามขีดนะ
พี่น้องทางนี้งัดหยังพี่น้อง เบิ่งส้มน้ำพันดูพี่น้องกินหยังตอนนี้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้องงงหยำ
อืมพี่น้องเอ้ยมะขามก็มีแต่ผักใหญ่ๆอ้วนๆพี่น้อง
เอาไปชิมเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
คุยครับ
ป้ามาขามเนี่ยนะ เราจะหากินหมากกันทุกวันอยู่
แซ่บบ่น้องลิง
อืม
อืม <coughs>
สุดยอดเลย
สนี่กินต่างหมู่พี่น้องมึงดูกินบาทเดียว ต่างหมู่เลย
เด้อพี่น้อง
อืม
น้องลิงยังซ่อมหัวอยู่
มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆน้องกันพี่น้อง
น้องลิงนะ เพิ่นจะเรียกเบิ่งต้นห้องน้องคนแล้วเอาขึ้นมาก่อน เนี่ย เป็นไว้อย่างเงี้ยนะชนกันเลยมึง
เออสนี่กับลิงเอ้ยมันก็อยู่ใกล้กัน
เออเอาเบอร์ไปกับโทรกัน
เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยเพิ่งเพิ่นกินอืม
ศูนย์แปดหก
กินสมมะขามนำกันเด้อพี่น้อง
เก้าเบอร์หกแปดหกเบอร์ใคร
เบยไหนเลย
กินสมนำกันเด้อยามเที่ยงเที่ยง
เบยไหนเลย
มาแล้วพอ
<laughs>
มาเปิดโทร เออ มาหลับเลย
อืม กลับไปสื่อบริโภคเนาะ
ต้องเข้าใจนะต้องเข้าใจตามนั้นนะ
แซ่บเหมือนกันพี่น้อง
ป้าดโถพี่น้อง
ยั่วน้ำลายนิดหนึ่ง
เรื่องน้ำลาย
คนกระทางมาคือสิอยากของเราอยู่เนาะพี่น้อง
แม่น พอว่าเห็นบักขามมีแต่ผักใหญ่ๆเนาะ
อืมโอ๊ย
รถเพิ่นกายดูบ้านบ่าวตายนี่ กายทางดอกพี่น้อง
กายดูวุ่นวันวุ่นวันอยู่พี่น้องเอ้ย
เฮ้อสนี่เป็นยังเอ้ย
ข้าข้อมาคามพี่น้อง
<laughs> เฮ้ย มะขามคาคอสนี่พี่น้องเอ้ย
ชื่อเลยพี่น้อง อืม
เกือบไม่เห็นหน้า ลิงซะแล้ว นึกว่าตัวเองหย่ำแล้วพออื่นลงน้องเลย
เห็นบ่ตายหย่ำผู้พวกเพิ่นก็เลยอื้นปลายอื้นลงเลยพี่น้องเอ้ย
ค่าคอ
ป้าโธ่
เลยเป็นหมากตูนเนี่ย
เออไม่ได้จะเนี่ย
มามื้อนี้ยายบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
มันติด
แอบอยู่
ยายบ่อยู่มาแต่เห็นแต่น้องลิงกับบ่าวต่ายนี่แหละกับน้องบิวกับพ่อน้องบิว ยายไปตึกสะดุ้ง
ซื้อเขาไปนั่งบนเลย
ยายไปหย่อนสะดุ้งพี่น้อง
บ่ได้ถือบ่ มันแค่
อันยังเราบ่ได้อยากข่าวบ่จนค่ำจนมืดนะ
ป้าเฮามาแต่
ป้า
ว่าพี่น้องเขาปิ้นมากได้แต่ก็ปิ้นยิ้วเขาอีกนะ
หิวข้าวละ
ยิ้วเขาแล้ว
ยายก็คือโอดได้ว่าเบิ่นมื้อเนาะ
เอาเดี๋ยววัดบ่ได้เฮาเนี่ย
แม่ เราเคยโอ๊ต
อืม
ไอ้น้องว่าว่าแจ๋วหลาย
แม่น้องแก้มบุ๋มจ้า
บ้านนี้เมิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ผลสุดท้ายป้าบ่าวต่ายกินพี่น้องเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง
เอาไปกันดีนะเลย
มา
อืม พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้อง
ว่าเพิ่น
กินหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ยคันมาบ้านบ่าวต่ายนะพี่น้อง สำหรับแม่น้องแก้มบุ๋ม
ไปเนาะ
อยู่เฮือนเฮามะขามได้หลายก็ยังบ่อยากเนาะ
บ่เฮาบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
สุภาพน่ะเนาะ
มื้อหนึ่งบ่ได้กิน
มะขามหลายก็ยังบ่ได้ค่อยกิน
อืม
ผัดมาพี่น่ะมีแต่แนวอยากน้องลิงกินเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
บ่คันมาพี่บ่ตายพากินพี่น้องเอ้ย
แม่น
แซ่บน้ำ
ยายเราก็มักได้คันยายอยู่เราก็กินได้นี่
แม่ยายก็กินกัน
บางทีพี่น้องก็สิคิดว่าโอ้ยบ่ตายคือมากินหลายแท้เนี้ย
แม่น
ก็มันเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
กินเบิดทุกอย่างพี่น้อง น้องลิงก็ <laughs> อิ๊ว สนีกินเลยสนี
มันนี่สิเปลี่ยนคิวเด้อบัดนี้
เอ้ยตัก <laughs>
สิเปลี่ยนคิวเด้อบัดนี้
ไผ <laughs> เอาตายอารมณ์ดีดีเด้อพี่น้อง
ก็ยังใครอยู่บ่แม่นผู้ขับ
<laughs> แม่น้องแก้มบุ๋มหัวพี่น้อง
เคยแคปไปเด้อ
ครับบอกครับกะกี่
ทำให้ท่านผู้ค้าตายแล้ว
<laughs> ขี่ผู้เดียวก็บ่ปานใดดอกเห็นว่า
ความนี่ว่า อยู่ใน
อันสุภาพเอา ไอ้ที่ใจ
อืม
ครับ
จะตายแล้ว อันนี้ก็ไม่ไหวนะ
โพดโพเนาะ โพดโพว่าแซ่บนัวหัวม่วนพี่น้อง
นี่อยู่หัวพี่น้อง
<laughs> โพดอลิบ กินบักขามแล้วก็มีแต่หัวพี่น้องเอ้ยหัวคักหัวนัวหัวนัวลีโล
ไอ้กูเพิ่นไปกินสินกินไข่ กินมะขามมาลิงแซ่บบ่ กินหยังก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะแซ่บบ่ตีบ่เลือกอาหาร
นี่เนี่ยหัวพี่น้องเอ้ยจักเป็นอะไร
แซ่บเบิดเลยจ้า
เสียงยังบ่
อืม
ว่าเห่าเสียงยังเห่านางน่ะ
เพิ่งหักก็เห็นหมอเห่า
เอาคนกินหมา
ก็บ่เห็นเห่า เนาะ
คนกินหมามันเห่า
บ่
เออ
อืม
เรากินมาบ่อยนะครับ
น้อง
คือว่าแล้วมาบ้านเฮากัน ไป
นับแต่ นะเห่าเลยเฮียนหลังนั้น
บ่แล้วคันเฮาบ่กินมันก็บ่ได้เห่า มันเป็นหยังมันแบบมันบ่ถือกินเนาะเอาไงมันถือกินมันออกมา
บ่อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้ซุปเปอร์หมา <laughs> ซุปเปอร์หมามันก็เลยเห่า ไป
กลิ่นมันออกมา
ทำเป็นไงนะ
แม่น อืมแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้อง กินจนเหือแตกเหือแตน
กินแหนมกันดูบ้าบ่ว่าพี่น้อง
อิ่ม น่ะเบิ่งนะพี่น้องนี่
เขาจะได้ออก
ป้า
สิเบิดแล้ว
ลาเลยเด้อพี่น้อง แก้วเบิดร้อยสิลา
โอ้ย
อิ่มแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยแน่นท้องแล้ว
ยังยังพี่น้องยังอยากเบิ่งอยู่ <laughs> สนี่เป็นจั่งใดเจ้า ใส่สนี่
บาย ตาย ดูตาย
<laughs>
ยิง สู้ๆ
สู้ตายเลยจ้าลูก
อุ้ยลงไป
กินเลยจ้า
งัดลงไป
บ่ต้องเป็นห่วง
อ้าวน้องลิงน้องลิงไปซ้ายเลยค่ะ
แจ่วเบิดเบิดว่า
ป้าบแจ่วเต็มถ้วยพี่น้องเอ้ยเบิด <laughs>
อีกสองนาที
โพดโพพี่น้อง ป้าเอื้อยเจ้าคือดูเถอะเอื้อยเจ้ามายังบ่ได้กินข้าวเพลนะเฮาเห็นนี่ กินแล้ว
เขาเจ้าเขาไปได้ห่วงทหารบ่
บ่แล้วไปเอาน้ำพวกมาติดสะดุ้งกันเลย
เขาไปเอากับผู้เจ้าของเขา
เอ อ
เจ้าเขาพาไปเอา
อืมอืมอืม พี่น้องมึงดูนี่
ลื่นกันแล้วก็ท้อ
เออแต่ว่าอยู่ดงอะไรกับบ่
เอ้ยอุ้ยพี่น้องอ่ะ
สบายดีพี่น้อง
มีบ่
สวัสดีป้าลุงนะลูก
สบายด
โดี ย โดยโดยโดย อ่า
โหลดที่ไปนาเพื่อนบ่ได้จ้า
แมงตัวนี้
อืม เออพาเขาเจ้าเขาเจ้าพาไปเอาอยู่สวนเขาเจ้าบอก
แมน
อืม
สวนจะเปิดปลูกเมียนจะเปิดพาไปเอา
แล้วก็สิบแปดนาที
อืม
ไม่ ท่านบ่แบกก็เจ้าของนี่แห้งบ่เบ้าแหวะ
โอ้ เขาเจ้าให้แบ่งให้เขาเจ้าบอก
บอกกับมันหลายแหละกับปันกัน
เฮานี่แหละแบกมันหลายเอามากินกับบ่เบิด
เออ แมนแมน
เก้านาทีเลยเหลือนาทีเดียว
อ่า อ่า อืม
สวัสดีป้าลุง
หลานสาวพี่น้องว้าเด้อ
ก็เห็นได้หลาน
นางสิเมื่อได้อยู่บ่มื้อนี้ ป้าเมื่อพี่น้อง เบิ่งแหน่
ยายจื้นเจ็บหัวเลยนะ
ฮะ
ยายจื้นเจ็บหัวนะอีบิวนี้ปะ
เออ
บอกว่ามือจังมาเอาเครื่องก่อนขักเครื่องเครื่องบ่ให้เอง
เนาะ
เต่าก็จากมืออะไรเนาะว่ะ
อืม
แต่ขานี้
จากไหน
ไอ้ไฟไม่เต่าเนี่ยลูก
อืม
เดี๋ยว
พี่น้องสมคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากส้มต่อๆไปพี่น้องเอ้ย
เขาต่อ
สบายดี